เปลี่ยนมาดูในส่วนของข่าวกีฬากันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ครับจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราทีมกาฬสินธุ์ FC นะครับก็เป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านด้วยแหละครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทีมลูกพญานาคหนองคาย FT ครับงานนี้นะครับทีมกาฬสินธุ์ FC ไม่ทำให้แฟนๆบอลผิดหวังครับ โดยก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลนะครับดิวิชั่น 2 ระหว่างทีมกาฬสินธุ์ FC กับทีมหนองคาย FT นะครับก็ได้มีกิจกรรมระหว่างแฟนคลับของทั้งสองทีมครับโดยได้จัดเตะฟุตซอลแฟนคลับที่สนามบาสเกตบอลภายในวิทยาลัยสารพัดช่างกาฬสินธุ์ผลการแข่งขันฟุตซอลแฟนคลับครับแฟนคลับทีมหนองคาย FT นะครับเอาชนะแฟนคลับทีมกาฬสินธุ์ FC ไปด้วยสกอร์ 5-3 โดยกิจกรรมการแข่งขันฟุตซอลแฟนคลับระหว่าง2ทีมถึงเป็นการสร้างมิตรภาพความสัมพันธ์อันดีของทั้ง2ทีมนะครับภายหลังจบการแข่งขันฟุตซอลแฟนคลับก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกถือเป็นธรรมเนียมอันดีของแฟนคลับเจ้าบ้านครับที่ได้มอบให้กับแฟนคลับจากทีมหนองคาย FT มาดูศึก AIS League Division 2 ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแมตช์ที่ 23 ของทีมกาฬสินธุ์ FC สำหรับเกมนี้ครับได้รับเกียรติจากนายประจักษ์ภูแลขำนายกเทศมนตรีตำบลโคกศรีนะครับและก็ประธานสโมสรกาฬสินธุ์ FC เข้ามาชมการแข่งขันเริ่มเกมครับทั้งสองทีมเปิดเกมบุกเข้าใส่กันนาทีที่ 7 ทีมหนองคาย FT ได้ลุ้นก่อนจากการหลุดเข้าไปซัดของสมบัติชาอุ่นแต่ว่าเทิดศักดิ์สร้อยเสนาในทวารเจ้าถิ่นครับปัดทิ้งไปได้ครับในนาทีที่ 22 ครับทีมเยือนนะครับได้ลุ้นอีกครั้งเมื่อจิรศักดิ์มังสาได้บอลทางมุมธงด้านขวาครับก่อนจะตักเข้าเขตโทษให้ประวิตรวอสุนทรานะครับวอลเล่แต่ว่าไม่เต็มเท้าครับบอลเบาเกินไปทำให้เข้ามือผู้รักษาประตูต่อมานาทีที่ 26 กองเชียร์โปงลางคะนอง FC ได้เฮก่อนครับเมื่อวรศิลป์วรัยศรีวางบอลยาวจากกลางสนามให้นิวัฒน์วงวิเศษเอาบอลลงในเขตโทษครับก่อนจะส่งต่อให้กับกัปตันทีมเจ้าป๊อกอนันต์เหล่าลุมพุกแปเข้าไปอย่างสบายครับทำให้กาฬสินธุ์ FC ออกนำไปก่อน1-0 ถัดมานาทีที่ 34 เจ้าบ้านชวดโอกาสไปอย่างน่าเสียดายครับโดยได้ประตูหนีห่างนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำได้ครับเมื่อเจ้าหลังวุฒิศักดิ์ปูธรรมะแทงบอลทะลุช่องให้นิวัฒน์วงวิเศษหลุดเดี่ยวเข้าไปล่อเป้ากับผู้รักษาประตูแต่ว่างานนี้นะครับก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายครับในส่วนของกองเชียร์นะครับทีมกาฬสินธุ์ FC ในชื่อกลุ่มไดโนซ่าครับได้รวมตัวการตีกลองร้องเพลงเชียร์อย่างสนุกสนานครับเพื่อเป็นแรงใจให้นักเตะตลอดเวลาและต่อมาในนาทีที่ 39 เป็นโอกาสของทีมกาฬสินธุ์ FC อีกครั้งเมื่อสุประชัยจุฑาเทศตักบอลมาให้อนันต์เหล่าลุมพุก กดเน้นๆเข้าไปในเขตโทษครับแต่ว่าไปติดด้านข้างของประตูนะครับทำให้หมดครึ่งแรกกาฬสินธุ์ FC ครับก็ทำประตูได้แค่1-0นะครับในช่วงพักครึ่งเวลาการแข่งขันครับแฟนคลับกาฬสินธุ์ FC ได้มอบของที่ระลึกให้กับสแมัทรัชานนท์รักสะอาดนักเตะเบอร์ 13 ของทีมครับที่ได้ลงเตะนัดนี้นะครับเป็นนัดสุดท้ายเนื่องจากว่าต้องเข้าไปประจำการเป็นทหารกองเกินครับก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างแฟนคลับกับนักเตะที่มีให้กันครับมาดูครึ่งหลังกันบ้างครับทีมหนองคาย FT ก็โหมบุกอย่างหนักครับหวังจะทำประตูให้ได้นะครับนาทีที่ 87 ชัยนรงค์ฤทธิศักดิ์จ่ายบอลให้ประวิตรวอสุนทราครับพลิกตัวซัดด้วยเท้าซ้ายข้ามคานไปอีกครับ มาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับเจ้าบ้านใช้จังหวะสวนกลับเร็วครับนิวัฒน์วงศ์วิเศษ ใช้ความเร็วกระชากเข้าเขตโทษ ก่อนจะยิงสวนนายทวารทีมเยือนเข้าไปนะครับทำให้กาฬสินธุ์ FC นำห่างเป็น 2 ประตูต่อ 0ครับหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้นะครับจบเกมการแข่งขันทีมกาฬสินธุ์ FC เอาชนะทีมหนองคาย FT ไปด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 เก็บ 3 แต้มได้สำเร็จครับส่งผลให้ในขณะนี้นะครับทีมกาฬสินธุ์ FC ขยับขึ้นจากอันดับ 10 ของตารางไปอยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนน จากการแข่งขันทั้งหมด 23 นัดมี 28 แต้มสำหรับนัดต่อไปครับทีมกาฬสินธุ์ FC ก็จะออกนอกบ้าน ไปเยือนทีมหนองบัวลำพู FC ทีมอันดับ 6 ของตาราง ที่จากสถิติการพบกันในเลกแรกนะครับทีมกาฬสินธุ์ FC เปิดบ้านชนะทีมหนองบัวลำพู FC ด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 2 เป็นอีกหนึ่งโอกาสครับที่ทีมกาฬสินธุ์ FC จะไปเก็บ 3 แต้มมาให้กับแฟนๆชาวกาฬสินธุ์ได้นะครับและก็การแข่งขันนัดนี้นะครับก็จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคม 2553 ครับณสนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำพูในเวลา 16 นาฬิกาทางด้านของทีมกาฬสินธุ์ FC จึงขอเชิญชวนแฟนบอลชาวกาฬสินธุ์ FC ครับร่วมเดินทางไปเชียร์ทีมกาฬสินธุ์ FC ให้เก็บ 3 แต้ม จากทีมหนองบัวลำพู FC ในวันและก็เวลาดังกล่าวนะครับก็คือวันที่ 7 สิงหาคม โดยสามารถลงชื่อร่วมการเดินทางได้ที่เว็บไซต์ www.kalasinfc.net ครับสำหรับภาพการแข่งขันและคลิปวิดีโอบันทึกการแข่งขันครับสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ www.kalasinfc.net รวมถึงคลิปข่าวที่ออกอากาศจากสถานีโทรทัศน์ MT Cable TV โดยในส่วนของห้างหุ้นส่วนจำกัด MT Cable TV ก็เป็นผู้สนับสนุนหลักในการประชาสัมพันธ์ข่าวของสโมสรฟุตบอลกาฬสินธุ์ FC อีกด้วยครับ และหากหน่วยงานห้างร้านบริษัทใดนะครับสนใจจะสนับสนุนกองเชียร์ทีมฟุตบอลกาฬสินธุ์ FC ในการจัดกิจกรรมเชียร์สนับสนุนอุปกรณ์การเชียร์ก็สามารถติดต่อประสานงานได้ที่คุณตั้มนะครับ 0821078177 0821078177 หรือที่เว็บไซต์ www.kalasinfc.net นะครับ